ถ้าอยากมีผิวสวยและดูอ่อนกว่าวัยเหมือนพี่บุ๋มปนัดดานะคะ แนะนำให้ชง Dr.G Collagen ตัวนี้กินเลย แก้วเดียวให้คอลลาเจนมากถึง สาม ชนิดเป็น HACP นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ และตัวนี้ยังใส่ราชาสารต้านอนุมูลอิสระคือ astaxanthin มาด้วยนะคะ และใส่มากสุดเท่าที่อย.กำหนดให้ใส่เลยนะคะ นั่นคือ หก มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง แก้วต่อ หนึ่ง ซองจ้ะจัดเต็มมาก เพราะฉะนั้นจะเห็นผลไวเลย ใครที่ผิวแห้ง ผิวเหี่ยว ผิวโทรม ผิวกร้านจากการตากแดด ทั้งเหี่ยวทั้งคล้ำเสียเนี่ยนะคะ จะกลับฟื้นฟูขึ้นเลย สาม วันแรกกินไปเนี่ยจับผิวตัวเองเลยนะคะ ผิวจะนุ่มและเนียนมาก ผิวจะกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยลดเลือนฝ้า ยิ่งวัย สี่สิบ up ห้าสิบ up นี่คือแนะนำให้กินเลย บำรุงผิวแล้วยังช่วยบำรุงทั้งเล็บทั้งผม คนสูงวัยทำไมถึงแนะนำให้กินรู้ไหม เพราะตัวนี้จะเข้าไปบำรุงข้อบำรุงกระดูกเติมน้ำในข้อต่อ แก้อาการเข่าลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บจ้า อร่อยดีไม่มีน้ำตาลนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนกินน้ำผลไม้เลยสดชื่น สดชื่น ยิ่งชงกับน้ำเย็นยิ่งอร่อยเวอร์ค่ะ ผิวสวยแล้วไม่พอตัวนี้ยังใส่นวัตกรรมโอลิเย่บล็อกมาด้วย ซึ่งตัวนี้จะช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของแสงแดด แล้วก็มลภาวะจ้า Dr.G หนึ่งกระป๋องให้มา สิบสี่ ซองนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลองก่อนแล้วจะรู้ว่าทำไมใครๆเขาถึงกล้าซื้อกินกัน เพราะว่าผิวจะดีขึ้นแบบชัดเจนแบบใครเห็นทุกคนต้องทักเหมือนกันน่ะ จัดโปรซื้อ สอง กระป๋องแถมฟรีให้อีก หนึ่ง กระป๋องไปเลยนะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนใครถ้าชอบความคุ้มค่าแนะนำโปร สาม กระป๋องค่ะ เพราะว่าแถม สิบสอง นะคะ คือแถมแบบเนี้ยให้ สอง กระป๋องและวิตามินซี สิบ ซอง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกโปรส่งฟรีด้วยค่ะ Dr.G ท้าพิสูจน์คุณภาพเลย ดีจริง จึ้งจริงจนทุกคนต้องซื้อซ้ำ